สามก็ จะไปขึ้นบ้านน้องโมด บ้านน้องโมด บ้านน้อง แล้วก็จะผมก็จะไปด้วยกันนะครับไปอำนาจเจริญกับแอน ไปอำนาจเจริญแล้วก็ อืม อ่าไทยสงฆ์ แล้วแอนสิไปงานของแอนอยู่ที่อำเภอ ชุมพวงซึ่งมันติดกัน สิ่งมันติดกัน และหน้ายังเด็กหุ่นดีค่ะ ชอบบอสที่พูดเพราะเสียงไม่แข็งทั้งทั้งที่ หน้าเวทีวางตัวดีเหมาะสมให้เกียรติภรรยาตลอดขอบพระคุณครับ เยอะอืม มาไล่สดให้ มีคำถามใด ใจกันร้อยขอบพระคุณครับ สิได้แสดง สวัสดีคุณแม่พรครับแม่สมจิตโพสมขอบพระคุณครับ ตุลุงวัดหนองคง โอกาสเป็นปีแรกที่หมอลำใจเกินร้อยได้จะได้ไปแสดง โกกากนะครับซึ่งจริงๆครับ
สคริปต์เราส่งไม่ก่อน
เออก็คือบทส่งเพลงแล้วนักร้องใครเขาร้องเพลงหรือยังนักดนตรีเขาได้โน้ตหรือยังมันบ่เป็นว่าเขาสิซ้อมได้ทั้งเครื่องเดียวเขาต้องฝ่าส่งของติดตาม ติดตามใจใจกันลอยขอบพระคุณครับรักไม่มีเงื่อนไขรักทั้งสองคนขอบพระคุณคุณพี่วัชรีนะครับ มีคำถามได้นะครับแต่เป็นคำถามที่แบบว่า คือบางคำถามอ่ะมันน่าจะเดาได้อยู่ก็ไม่ต้องจะจะหาคำตอบที่ไหนไม่ได้นอกจากบอยสิริชัยเองสิคือถามได้ ตัวจริงลูกบอยหล่อโอ้ยขอบคุณครับผม รอบอรอจริงเหรอครับตั้งแต่ไลฟ์สดยังบ่ใส่ ยังบ่ใส่ฟิลเตอร์ เสียงแม่เพชรนภาพองพันลองเพลงเงิน ตะวันลับฟ้า สามพันเก้ากดลิงก์ซื้อบัตรเข้ากลุ่มได้จ้า ขอบคุณพี่บีครับผม สามพันเก้าร้อยท่านโดยกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเดี๋ยวจะหาว่าไม่ชวนนะครับ เดี๋ยวสิหาว่าบ่ชวน กดลิงก์ที่ปัก แล้วก็ ถ้ารักกันเนี่ยคือ ไม่ซื้อไม่ว่านะแต่ว่าอย่าส่งลิงก์ต่อกันนะครับมันเอาจริงๆคือคนซื้อไม่ได้ถึงขนาดนั้นบางคนก็แบบ ส่งลิงก์ให้กัน อันนี้คือผมก็ไม่เคยพูดนะ แต่ว่ามันเป็นการแบบ เอาเปรียบคนอื่น ช่วยกันคนละเล็กคนน้อย สะดวกมีเงินจ่ายเราก็ค่อยซื้อนะครับ บางคนก็ใจดีแบบ ไม่รู้ว่าได้ดูหรือไม่ได้ดูหรือเปล่าไม่ได้คาดหวังกับ บางครั้งก็ซื้อเป็นเหมานะครับ ว่าเราทำอะไรบ้างช่วงปีที่แล้ว มันเหมือนกับ ออกงานลุยๆคักๆเนี่ยก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง ส่วนแอนก็ทำสูงนะครับแล้วก็ทำบุญ แล้วก็ทั้งซื้อรถนะครับ ในปีเดียวกันนะอืมไอ้ทำบ้านให้แม่ที่ซัมซุงเนี่ยก็คือซื้อที่ใหม่บ่ได้บ่ได้บ่ได้มีทีนะครับ ซื้อทั้งที่เราก็สร้างทั้งบ้านตรงนั้นน่าจะรวมๆแล้วก็เกือบซัมซุงนะครับกับซ้ำเกี่ยงกระเป๋าเลยกระทั่งซื้อรถทั้งจ่ายภาษีอีกแอนโดนภาษีย้อนหลังไปล้านกว่าบาทนะครับ อืม ส่วนผมก็ทั้งโรงแรมทั้งบ้านที่กรุงเทพเก็บสะสมทองต่างๆมานี่คือขายเกลี้ยงหมดเลยไปซื้อบ้านที่กรุงเทพแล้วก็มาทองที่ซื้อด้วยกันในช่วงแต่งงานอีก ก็ขายเกลี้ยงหมดเลย ก็เหลือแค่ซื้อเป็นเงินสด แล้วก็ทั้งจัดงานแต่งทั้งเอ่อคือใช้เพื่อการทำงานนั่นแหละกับทั้งโรงแรมก็เกลี้ยงกระเป๋าเหมือนกัน มันก็เลยแบบต่างคนต่างได้เริ่มเก็บ